แล้วมายืนคุยกับยามตรงนี้ทำไมคะ ข้างนอกมันร้อนนะคะ เอาลุงไปยืนทำบื้ออะไรทำไมไม่ช่วยคุณใหม่เขาถือของล่ะ สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีครับ เอ้ยขอโทษทีนะครับผมมาช้าไปหน่อยเอ่อพอดีเพิ่งทำงานเสร็จนะครับ
ยินดีค่ะท่านประธาน
เอ่อคุณปาครับเดี๋ยวรบกวนคุณปาเนี่ยช่วยพาคุณใหม่ไปดูรอบๆบริษัทหน่อยนะครับคุณใหม่เป็นผู้จัดการคนใหม่ของที่นี่ครับ
อืม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ดิฉันชื่อปานะคะ ถ้าคุณใหม่เนี่ยอยากดูส่วนไหนของบริษัทเนี่ยแจ้งได้เลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
คุณใหม่ครับถ้ามีอะไรเนี่ยสอบถามคุณปาได้เลยนะครับช่วงนี้ผมยุ่งๆงานหน่อยนะครับขอโทษทีนะครับ
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวดิฉันขอตัวพาคุณใหม่ไปเดินดูรอบๆบริษัทก่อนนะคะ
เชิญครับ
อ้าว
เป็นไงบ้างคะวันนี้เหนื่อยไหม
อ๋อไม่ครับแล้วนี่ไปไหนมาครับเนี่ยทำไมของเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ก็ซื้อของเข้าบริษัทนะคะ ซื้อขนมมาฝากด้วยนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะ
อ๋อครับ
คุณใหม่คะ หุยของเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แล้วมายืนคุยกับยามตรงนี้ทำไมคะ ข้างนอกมันร้อนนะคะ เอาลุงไปยืนทำบื้ออะไรทำไมไม่ช่วยคุณใหม่เขาถือของล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณปาฉันถือได้ค่ะ
ไม่ได้นะคะ คุณใหม่ คุณใหม่อ่ะเป็นถึงผู้จัดการนะคะ สั่งไปเลยค่ะ ถ้าใครไม่ทำตามเนี่ย บอกปาเลยค่ะ เดี๋ยวปาจัดการให้ เอาลุง ยังไม่ช่วยเขาอีก
ครับครับ
หน้าที่ตัวเองทำไมต้องให้สั่งด้วย แล้วเดี๋ยวเอาของเข้าไปเก็บข้างในด้วยนะ
คุณปาคะ ลูกหนูว่าคุณใหม่คุยกับยามบ่อยนะคะ
ก็รสนิยมต่ำไงล่ะ
อืมคงไม่ใช่มั้งคะน่าจะเป็นคนที่จิตใจดีค่ะ
อ้าวมาทำไมครับคุณใหม่
ก็มาทานข้าวด้วยไงคะ
ผมว่าอย่าทำแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวคนอื่นมาเห็นเข้าจะไม่ดีนะครับ ผมว่าคุณใหม่เนี่ย ไปกินข้าวในห้องแอร์ดีกว่านะครับ
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่คะ ใครอยากจะมองอะไรก็มองไป ขอทานข้าวด้วยนะคะ
อืมก็แล้วแต่
<laughs> อร่อยไหมคะ อืม
ใช้ได้เลยนะ
<laughs>
ยามไปไหนเนี่ย
มีอะไรลูกหนู แกมาแอบมองอะไรอยู่ตรงนี้
คุณปาคะอย่าเสียงดังค่ะเดี๋ยวไก่ตื่น
ไหน แกดูอะไร ฉันดูบ้างสิ
นั่นไงคะ
ตายแล้ว นี่มันอะไรกันเนี่ย ตายแล้วคุณใหม่ มาทำอะไรคะเนี่ย มานั่งกินข้าวกับยามแบบนี้ได้ไงคะ
ทำไมล่ะคะ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่ได้นะคะ มันคนละชั้นกันอะ ห้องทานข้าวของผู้จัดการอะก็มีนะคะ
เพราะว่าฉันเป็นคนง่ายๆนะคะ ทานตรงไหนก็ได้ ฉันไม่ได้แบ่งชนชั้นนะคะ
ไม่ได้ค่ะ คนอื่นเขามาเห็นเนี่ย อายเขาตายเลยนะคะ เดี๋ยวพนักงานคนอื่นเนี่ยเขามาเห็นแล้วไปนินทาได้นะคะ
เออผมขอโทษนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะรีบเก็บครับ เดี๋ยวคุณผู้จัดการเนี่ยไปกินข้าวข้างในนะครับ
รีบเก็บเลยนะลุง แล้วที่หน้าทีหลังเนี่ยอย่าทำตัวเสมอกับผู้จัดการอีก เจียมตัวซะบ้าง คุณใหม่คะ เชิญข้างในดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราอ่ะมีประชุมต่อกันนะคะ เชิญค่ะ
ค่ะ
หัดเจียมตัวซะบ้างนะลุง ผู้จัดการคะ
ครับ
อ้าว
เออ
ลุงยาม เข้ามาทำอะไรห้องนี้
ปะปะปะเปล่านะครับ
เปล่าได้ไง ฉันเห็นอยู่เมื่อกี้ถือถุงอะไรอยู่ หรือจะเข้ามาขโมยของ ไหนเอามาดูสิ
ปะเปล่านะครับ
ไหน หืม แล้วนี่อะไร นี่ อย่าบอกนะ ว่าลุงจะเอาขนมพวกเนี้ยมาจีบผู้จัดการน่ะ นี่ลุง
อืม
ฉันบอกแล้วไง ว่าให้หัดเจียมตัวซะมั่ง และไอ้ขนมเน่าๆแบบเนี้ย ผู้จัดการเขาไม่กินหรอกนะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณปา มีอะไรคุณปา นี่คุณทำอะไรเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็ไอ้ลุงยามเนี่ย แอบเข้ามาในห้องเนี้ย แล้วก็เอาขนมพวกเนี้ยค่ะหวังจะมาจีบผู้จัดการมั้งคะ หวังสูง กะจะเลื่อนตำแหน่งทางลัดละสิ
นี่คุณปา คุณหยุดพูดจาแบบนี้ได้แล้วนะคะ คนที่คุณกำลังด่าอยู่เนี่ย เขาคือพ่อของฉัน
ฮะพ่อเหรอครับ
ฮะ พ่อ แล้วทำไมถึงมาเป็นยามล่ะคะ
พ่อคะ
อ้าวใหม่มาแล้วเหรอลูก เป็นไงบ้างอ่ะทำงานวันแรกตื่นเต้นไหม
ก็นิดหน่อยอะพ่อ พ่อตอนเนี้ยหนูมีงานที่ดีทำแล้วนะ หนูอยากให้พ่อเลิกเป็นยามอะหนูจะเลี้ยงพ่อเอง
อืมไม่เป็นไรหรอกใหม่พ่อน่ะยังไหวอยู่ อีกอย่างนะได้ทำงานใกล้ๆใหม่เนี่ย พ่อจะได้ดูแลใหม่ด้วยไง
ก็ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปทำงานก่อนนะ เดี๋ยวหนูจะออกมาคุยกับพ่อนะ
เออใหม่เดียว พ่อว่าไม่ต้องไปบอกใครนะ ว่าใหม่เนี่ยมีพ่อเป็นยามอยู่ที่นี่ พ่อไม่อยากให้ใครรู้อะ ว่าผู้จัดการที่เนี่ยมีพ่อเป็นยาม พ่อกลัวใหม่จะอายคนอื่นเขาอะ
ทำไมต้องอายด้วยล่ะพ่อ หนูไม่เห็นต้องอายเลย มีพ่อเป็นยามอ่ะ หนูภูมิใจที่สุดแล้ว
ขอบใจจ้าใหม่พ่อก็ภูมิใจนะ แต่ว่า ถือว่าพ่อขอร้องละอย่าไปบอกใครนะ
ก็ได้ค่ะพ่อ ถ้ามันทำให้พ่อสบายใจ งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวทำงานก่อนนะ
อือ
โอ้ยามทีครับคุณอยู่กับผมมาตั้งนานผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ย สุดยอดเลยครับ
ปาขอโทษนะคะปาไม่ได้ตั้งใจอะค่ะปาไม่คิดว่า พ่อผู้จัดการจะเป็น
เป็นยามค่ะ ทำไมเหรอคะ การที่ฉันมีพ่อเป็นยามเนี่ย มันน่าอายมากเลยเหรอ ก็ยามคนนี้แหละค่ะ ส่งฉันเรียนหนังสือ ให้ฉันมีงานดีๆทำ แล้วฉันก็ไม่เคยอายนะคะ ที่มีพ่อเป็นยาม
โอ้ ผมนี่เลือกคนใหม่มาเป็นผู้จัดการนี่ผมมองคนไม่ผิดจริงๆเลยนะครับ ยามทีครับ คุณเนี่ยเลี้ยงลูกสาวได้ดีมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับท่านประธาน ผมก็เลี้ยงเท่าที่ผมมีนะครับ นอกนั้นก็อยู่ที่ว่า เขาจะตั้งใจเรียน ขยันหางาน ขยันหาเงินหรือเปล่า แล้วเขาก็ได้พิสูจน์ตัวเองนะครับ ว่าเขาทำได้ ผมเนี่ยภูมิใจในตัวเขามากครับ
ผมขอชื่นชมยามทีนะครับ อ่าคุณป่าครับ ก่อนจะดูถูกใครเนี่ย ก็ควรดูตัวเองก่อนนะครับ
ปาขอโทษนะคะปาไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
คุณปาครับ คุณปาทำผิดเนี่ยคุณปาต้องได้รับบทเรียนนะครับ ผมจะให้คุณปาเนี่ย ไปเป็นยามเป็นเวลาสามเดือนครับ
เป็นยาม
ใช่ครับ คุณปาจะได้รู้ไงนะครับ ว่าทำงานทุกๆตำแหน่งทุกๆหน้าที่เนี่ย ก็ควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันไงนะครับ
กาแฟแก้วหนึ่งจ้าวา
ได้จ้ะป้า ไปไหนมาเอ่ย
ไปสวนมานะจ๊ะอุ๊ยวันนี้ร้อนมากเลยนะ
ละ ใช่
อืม เอาอร่อยอร่อยไม่ต้องหวานมากนะ
ได้จ้า
ร้อนจริงๆวันนี้
ร้อนมากๆเลยแหละจ้ะป้า นี่จ้า
ได้แล้วเหรอเท่าไหร่จ๊ะ
สี่สิบจ้ะ
อันนี้จ้า
ขอบคุณค่ะ
ป้าไปแล้วนะขายดีๆนะลูก
จ้า ขอบคุณจ้า
อุ้ยนี่ยายแก่เดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลย ไม่เห็นหรือไงว่ารถฉันมา อุ้ย นี่แล้วฉันก็ไม่ได้ชนแกนะแกรถของแกเอง
นี่คุณพูดเบาๆกับป้าแกก็ได้นะคะ แกยิ่งตกใจอยู่
ฉันก็ตกใจเหมือนกัน ไปเอากาแฟให้ฉันสักแก้วสิเร็วๆด้วยฉันรีบไปทำงาน
ป้าเป็นอะไรไหมคะ
ป้าไม่เป็นไรมากหรอกหนูแค่ตกใจน่ะไปขายของเถอะ เดี๋ยวป้าไปก่อนนะ
ค่ะ
ขอเร็วๆด้วย ฮัลโหลว่าไงแก
ด้วยนะ ตอนนี้ขับรถชนคนน่ะ เดี๋ยวตอนเย็นจะโอนไปคืน
โอ้ยขับรถชนคน แกกับฉันนี่ดวงซวยวันเดียวกันเลยนะ แต่ฉันโชคดีกว่าแกหน่อย เพราะยังไม่ทันได้ชน ฉันขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อกาแฟนะ แล้วเจอป้าแก่คนนึงอะเดินอยู่หน้าร้านกาแฟพอดี ดีนะที่ฉันเบรกทันอะ
เฮ้ย ฉันก็ชนคนแก่เหมือนกันน่ะ
ก็นี่แหละ พอเกิดอะไรก็เดือดร้อน น่าจะตายตายกันไปซะหมดถ้าคนแก่เนี่ย
เอ้ย งั้นแกเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ เออ ยังไงก็รีบโอนมาแล้วกัน
อืมอืมอืมเดี๋ยวฉันจัดการให้
อะไรจ้าเท่าไหร่จ้า สี่สิบจ้า อันนี้จ้า ขอบคุณจ้ะ
เอาน้ำแดงผสมโซดาแก้วหนึ่งจ้ะ
ได้จ้า
เออฮัลโหลแก
ว่าไงยะหล่อน
ฉันน่ะมีอะไรจะเล่าให้แกฟัง แกจำได้ไหม เมื่อวานน่ะที่ฉันบอกว่าฉันเกือบขับรถชนเอียแก่นั่นน่ะ วันเนี้ยฉันเจออีกนะ เออแต่งตัวมอซอแบบคนรับจ้างทำสวนทำไร่อะไรอย่างเงี้ย ฉันก็ไม่รู้นะว่าเป็นพวกสิบแปดมงกุฎหรือเปล่าอะ ที่ทำเป็นแบบเดินให้รถชนแล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายอะ หืมดีนะที่ฉันไม่ได้ชน เออแกอย่าแค่นี้ก่อนนะพอดีฉันสั่งน้ำแล้วได้แล้วอะไว้คุยกันใหม่นะ บ๊ายบาย ฮัลโหลค่ะออฟ
หนิง พรุ่งนี้ผมจะเข้าไปรับคุณตอนเช้าเลยนะ แม่ผมอะต้องไปทำธุระตอนบ่าย
ค่ะแล้วคุณแม่ออฟชอบกินผลไม้อะไรไหมคะเผื่อหนิงจะซื้อไปฝาก
ไม่ต้องหรอกครับ ที่บ้านสวนผมอะแม่ปลูกไว้เยอะแยะเลยครับ
อ๋อค่ะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ
เจอกันครับหนิง
ค่ะ
แม่ครับ แม่ครับ เดี๋ยวหนิงนั่งรอตรงนี้ก่อนนะครับ สงสัยแม่ผมรดน้ำต้นไม้อยู่หลังบ้าน
อ๋อได้ค่ะ
แม่ครับ
อ้าวป้า เข้ามาได้ยังไงเนี่ย ไม่ขออนุญาตเจ้าของบ้านเขาก่อนเหรอ
อ้าวแม่ครับ ไหนบอกว่าวันนี้ไม่ไปสวนไงครับ
ก็เมื่อคืนฝนตกลมแรง แม่ก็เลยเข้าไปดูสวนสักหน่อยว่าเป็นไงบ้าง คนนี้เหรอ แฟนออฟน่ะ
ใช่ครับ นี่ครับ นี่แม่ผมครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
แม่ก็นึกว่าใคร แม่กับหนูรู้จักกันแล้วใช่ไหม
อ้าว แม่กับหนิงนี่รู้จักกันมาก่อนเหรอครับ
รู้สิ ที่ร้านกาแฟวาน่ะ น้ำตาลถึงจะอยู่ก้นแก้วก็ยังเป็นน้ำตาล หนูน่ะเป็นคนที่หน้าตาดีนะ แต่ก็ต้องมีจิตใจที่ดีด้วยนะ อยู่ที่ไหนก็มีคนรัก ไปที่ไหนก็มีความสุข
หนูต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่เคยพูดไม่ดีกับคุณแม่
ไม่เป็นไรหรอก คนเรารู้ว่าผิดและสำนึกได้น่ะ ทุกคนก็ให้อภัย งั้นเดี๋ยวแม่เข้าครัวก่อนนะ
ครับแม่